แล้วก็ บทที่สิบสี่ครับบทที่สิบสี่ข้อสองข้อสาม
บทที่สิบสี่ข้อสองข้อสาม โอเค นะรู้สึกไอ้ตรงเนี้ยเคยแบ่งปันแต่บทที่หนึ่งไอ้บทที่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงสามจากใครถามมาไม่รู้ นะเอาให้อ้อมอ่านแล้วกันนะบทที่สิบสี่นะมีสามข้อ อ่านได้หนึ่งสองสามเลย
วิงวอนอิสราเอลให้กลับมาหาพระเจ้า โอ้อิสราเอลเอ๋ยจงกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า เจ้าสะดุดก็เพราะความผิดบาปของเจ้า จงนำถ้อยคำมาด้วยและกลับมาหาพระเจ้า จงทูลพระองค์ว่า ขอทรงโปรดยกความผิดบาปทั้งหมด ขอทรงรับสิ่งดี ข้าพระองค์จึงจะนำผลริมฝีปากมาถวาย อัสซีเรียจะไม่ช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ขี่ม้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่กล่าวต่อไปว่าพระเจ้าของเราทั้งหลาย แก่สิ่งที่มือของข้าพระองค์ได้สร้างขึ้น เพราะว่าในพระองค์ลูกกำพร้าพบพระกรุณาคุณ
โอเค เอ่อสามข้อเนี้ยมีสมาชิกเคยถามมาแล้วแต่จำไม่ได้ถามมาเมื่อไหร่ นะเคยตอบไปแล้วที่จะตอบให้เจฟัง หัวข้อพูดถึงเรื่องว่าวิงวอนอิสราเอลให้กลับมาหาพระเจ้า นะหมายถึงว่าวิงวอนอิสราเอล ให้กลับใจ นะก็ได้โอเคนะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะพูดถึงโยงไปพระสัญญาใหม่ก็ในโรมบทที่สิบสองอาจารย์เปาโลในข้อหนึ่งก็ใช้คำว่าอาจารย์เปาโลได้วิงวอน วิงวอนข้าพเจ้าวิงวอนให้ท่านทั้งหลายเพื่อเห็นแก่เมตตากรุณาพระคุณของพระเจ้านะ เห็นไหม ก็หมายถึงว่ากลับใจใหม่เหมือนกันให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่พอพระทัย หมายถึงเปลี่ยนใหม่เหมือนกันความหมาย แต่ในโฮเชยานี้ได้บอกว่าโอ้คนอิสราเอลจงกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าแสดงว่าอะไรทิ้งพระเจ้าไป ให้กลับมาหา เห็นไหมทิ้งพระเจ้าไปก็เหมือนอาจจะบทที่หนึ่งบทที่สองเมื่อกี้ก็ได้คือไปเล่นชู้ไปมีชู้ เห็นไหมไปมีรูปเคารพ นะแต่จริงๆก็ยังนับถือพระเยโฮวาห์อยู่ก็ได้นะแต่พระคัมภีร์ใช้ว่าให้กลับมาหาพระเจ้าของเจ้า นะเจ้าสะดุดก็เพราะความผิดบาปของเจ้าอันนี้ได้พูดถึงว่าในอดีตที่คุณผ่านมาหรือชีวิตคุณในปัจจุบันเนี่ยที่คุณไม่ราบรื่นเอ่ยคุณมีปัญหาทุกอย่างเอ่ยเนี่ยนะ เจ้าอย่ามาโทษพระเจ้า เป็นเพราะตัวเจ้าเองได้ทำบาป ใช่ไหมอ้าวแล้วอยากจะรู้ว่าเพราะความผิดบาปของเจ้านะ ลองลองเปิดให้อ้อมให้อ้อมเปิดอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสอง อิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองนะได้พูดชัดเจน เดี๋ยวดูว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองได้พูดว่าอะไรมาเสริมข้อนี้
แต่ว่าความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้า
นั่นนะโอเคเพราะความบาปชั่วของเจ้าจะทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าหมายถึงว่าพระเจ้าไม่มีส่วนในชีวิตคุณ นะเกิดการแยกกันนะก็คือเหมือนกับอาดัมทำให้เจ้าเสื่อมไปจากพระเจ้าหรือตายจากพระเจ้า นะ ชีวิตเจ้าก็เลยเจอแต่เรื่องสะดุดสะดุดเจอแต่ปัญหาเรื่องสะดุดคือว่ามีปัญหา โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อสอง พระเจ้าบอกว่ากำลังจะอธิบายต่อไปวิธีกลับมาหาพระเจ้ากลับมายังไงให้กลับมาเนี่ยกลับมาพระเจ้าไม่ใช่อยู่ๆก็เดินมาหา เห็นไหมเหมือนกับบุตรน้อยบุตรน้อยหลงหายในลูกาใช่ไหม สำนึกได้แล้วไม่ใช่อยู่ๆกลับมาหาเขาต้องมีลักษณะการกลับมาหาที่ถูกต้องคืออะไรจงนำถ้อยคำมาด้วย กลับมาเฉยๆที่ไหนล่ะต้องกลับมาและนำถ้อยคำมาด้วยและกลับมาหาพระเจ้า ทูลพระองค์ว่ากลับมาและพูดกับพระองค์ว่าขอทรงโปรดยกความผิดบาปทั้งหมดขอทรงรับสิ่งดี แสดงว่ากลับมาต้องมาสารภาพบาปพระเจ้าให้รู้ตัวว่าตัวเองกลับมากลับมาอย่างที่รู้ตัวว่าตัวเองทำบาปหรือตัวเองผิด และไม่ใช่แค่นั้นให้พระเจ้าได้รับสิ่งดีด้วย แสดงว่าการกลับใจอย่างถูกต้องนั้นหมายถึงเลิกทำบาปเลิกทำผิดและจง ขอให้พระเจ้าได้รับสิ่งดีนำสิ่งดีไม่ให้พระเจ้าสิ่งดีที่ให้พระเจ้านั้นคืออะไรวงเล็บเลยคือ มากลับใจมาเพื่อเกิดผลพระวิญญาณ เพราะสิ่งดีนั้นคือผลพระวิญญาณ นะกลับมาเดินทางถูกต้องกลับมาหาพระเจ้าเพื่อจะเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัยพระเจ้าหรือถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือการเกิดผลพระวิญญาณ <coughs> ข้าพระองค์จึงจะนำ ผลริมฝีปากมาถวายนั่นแหละจึงเป็นการกระทำตรงกับคำพูด ไม่ใช่พูดแต่ว่ากลับใจกลับใจหรือพูดแต่ว่าบาปนะแต่ไม่เกิดผลพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นจะจะตรงกับริมฝีปากของเราก็หมายถึงว่าบอกพระเจ้าว่าเราทำบาปและเราจะกลับใจใหม่แล้วก็ต้องพิสูจน์การกลับใจให้มันเกิดผลด้วยนี่ถึงจะเรียกว่าตรงกับริมฝีปากในการสารภาพบาปและการกลับใจ
พูดแล้วต้องทำ
อะ
คือพูดแล้วต้อง
อ่าพูดทำตามทำเชื่อแล้วก็ทำตามความเออนี่แหละความเชื่อประกอบความประพฤติก็ได้ ข้อสามอัสซีเรียจะไม่ช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย แปลว่าแล้วคุณต้องรู้ว่าอัสซีเรียที่คุณเคยพึ่งกำลังของเขาเนี่ย เคยเป็นที่พึ่งของคุณอ่ะคุณจะต้องเลิกพึ่งเขา ข้าพระองค์ทั้งหมดจะไม่ขี่ม้า เห็นไหมข้าพระองค์จะไม่พึ่งม้า นะข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่กล่าวต่อไปว่าพระเจ้าของเราทั้งหลาย แก่สิ่งที่มือของข้าพระองค์ได้สร้างสรุปแล้วความสามารถของข้าพเจ้าหรือไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือไม่ว่าความมั่นคงความเข้มแข็งความมั่งคั่งข้าพเจ้าจะเลิกพึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะสิ่งเหล่านี้อดีตแล้วนี่แหละทำให้ข้าพเจ้า ห่างพระเจ้าหรือทิ้งพระเจ้าไปนี่พระเจ้าถึงบอกให้กลับมาหาพระองค์ไม่ใช่กลับไปหาสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าในพระองค์ลูกกำพร้าพบพระกรุณาแล้ว นี่คือคำตอบ คำตอบว่าเพราะผลสรุปแล้วคือเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นหรือสิ่งที่ต้องพึ่งนั้นคือพระกรุณาคุณของพระเจ้าไม่ใช่ความสามารถของเขาหรือกำลังทรัพย์สินหรือกำลังม้าทั้งสิ้นโอเคนี่จึงเป็นความหมายของพระเจ้าเรียกให้เขากลับมาหาพระองค์ นะโอเคนะพอฟังเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่าโอเค